ศาลสั่งจำคุกลุงพล 20 ปีคดีน้องชมพู่ แล้วก็ยกฟ้องป้าแต๋นนะครับศาลจังหวัดมุกดาหารสั่งจำคุกลุงพล 2 ข้อหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และก็พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ขณะที่ยกฟ้องป้าแต๋น 20 ธันวาคมนะครับ เวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา ศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาที่นายอนามัยและก็นางสาวิตรีวงศรีชา พ่อแม่ของน้องชมพู่และก็อัยการจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกันเป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภา หรือว่าลุงพลจำเลยที่ 1 และก็นางสาวสมพรหรือว่าป้าแต๋นหลาโพจำเลยที่ 2 ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควร ทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกิน 9 ปีไว้ณที่ใด เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ หรือว่าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรศพหรือว่าผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ส่วนนางสมพรหลาโพหรือว่าป้าแต๋นจำเลยที่ 2 มีความผิดในข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่ 1 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 291 317 วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก 10 ปี ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก 10 ปี ข้อหาอื่นสำหรับจำเลยที่ 1 ให้ยก และก็ยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่ 2 กับให้จำเลยที่ 1 ชำระค่าสินไหมทดแทนทางแพ่ง ให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสองอันหนึ่งคดีนี้อธิบดีผู้พิพากษาภาค 4 และก็ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร ตรวจสำนวนและก็ทำความเห็นแย้งว่า พยานหลักฐานของโจทก์และก็โจทก์ร่วมทั้งสอง มีข้อสงสัยตามสมควร ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยที่ 1 เห็นควรพิพากษายกฟ้อง จึงให้รวมไว้ในสำนวนตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 11 วงเล็บ 1 สำหรับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2563 น้องชมพู่วัย 3 ขวบหายไปจากบ้านพักภายในหมู่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร และไปพบศพบนภูเขาเหล็กไฟ เขตอุทยานแห่งชาติภูผายน ห่างจากบ้านราว 2 กิโลเมตร ซึ่งตำรวจต้องใช้เวลาในการคลี่คลายคดี นานกว่า 1 ปีกระทั่งออกหมายจับทั้งสองคนดังกล่าว